ครับผมตอนนี้เรายืนอยู่ที่โครงการจักราภัส HOME เฟส 5 นะครับตั้งอยู่ที่ชุมชนหัวคูพัฒนาอยู่ติดกับศูนย์ราชการแห่งใหม่ของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับวันนี้มาอัปเดตในส่วนของแปลงรักนิรันดร์กันนะครับรักนิรันดร์ เมื่อเช้าก็ฝนตกเข้ามาครับตามจริงมีแผนว่าช่างสีจะเข้าเก็บอีกรอบนะครับวันนี้ก็หยุดงานกันไปรวมทั้งช่างประตูด้วยนะครับตอนนี้เขาทำประตูตรงนี้คือทางท่านเจ้าของบ้านออเดอร์มานะครับตัวนี้ก็จะเป็นประตูบานสไลด์โค้งไปนะครับก็คือเป็นแบบนวัตกรรมใหม่นะครับ <laughs> ก็คืออันนี้คือเขาประกอบไว้แล้วครับตอนนี้ประกอบแล้วเหลือติดตั้งว่าจะเทคอนกรีตแต่ว่าฝนตกครับช่วงนี้ก็เลยยังติดตั้งไม่ได้ในส่วนตัวบ้านนะครับทุกอย่างเรียบร้อยไปหมดแล้วก็เหลือกระจกนะครับกระจกเขาเอามาเตรียมที่จะติดตั้งแล้วครับแต่ว่าฝนตกนะครับวันนี้ก็เลย ฝนตกตอนเช้านะครับก็เลยไม่ได้ทำอะไรเลยวันนี้ก็จะเหลือใส่หน้าต่างนะครับใส่กระจกเพราะว่าวงกบ ทุกชุดเขาติดตั้งแล้วตอนนี้ก็เหลือแค่ติดตั้งบานนะครับตอนนี้ก็เอามา standby ไปแล้วนะครับในส่วนของรักนิรันดร์ สิ้นเดือนนี้มีการได้ยื่นกู้แน่นอนเลยนะครับในส่วนข้างๆกันนี้ก็จะเป็นแปลงรวยทรัพย์รอโอนเพราะว่าประเมินเข้าแล้วเดี๋ยวจะพาชมในส่วนของแปลงด้านหลังนะครับก็จะเป็นแปลงมิ่งมงคลนะครับ มิ่งมงคลอยู่ใน step ของงานก่อนะครับวันนี้ช่างก่อก็เข้านะครับแบบว่าสู้ฝนจริงๆเลยครับขับรถฝ่าฝนเข้ามาทำงานเลยนะครับตอนนี้ step ของงานก่อของเราตอนนี้ ตกไปตามที่ผมดูเขาอยู่ประมาณ 75% ได้แล้วครับ 75% แล้วเพราะว่าของเรามีผนังก่อเบิ้ลเยอะนะครับตัวนี้ในส่วนของ type ที่ 1 ของเราของเฟส 5 นะครับผนังเบิ้ลจะเยอะหน่อย โอเคอันนี้ก็จะเป็นความคืบหน้าของโครงการจักราภัส HOME เฟส 5 ในวันนี้นะครับ